น้ำนมไม่ใช่แฟนทำแทนกันได้ไหม ไม่เกี่ยวนะครับ ในขนมปังนะครับ น้ำและนมแทนกันได้ไหม ในคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ อาร์ตจากช่อง ArtBake วันนี้นะครับ ผมจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องของนมแล้วก็น้ำนะครับ ในขนมปังเนาะว่ามันแทนกันได้ไหม เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับถามมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ จริงๆนมและน้ำสามารถแทนกันได้นะครับ แต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าในนม หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์ของน้ำอยู่เท่าไหร่ นะครับ ในนม หนึ่งร้อย กรัมนะครับ จะมีปริมาณของน้ำอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อย กรัม มีน้ำอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ กรัม นั่นเอง เทียบง่ายๆนะครับ เทียบแบบ หนึ่งร้อย กรัมไปเลย จะได้ง่าย ฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าในสูตรนะครับมีน้ำนะ ผมอยากจะเพิ่มนมเข้าไป ผมก็จะลดน้ำในสูตรลงมานะครับ ตัดน้ำออกมา หนึ่งร้อย กรัม ทีนี้ผมก็จะเพิ่มนมไป แต่ต้องเพิ่มเท่าไหร่นะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ อันนี้นะครับ เป็นวิธีการคำนวณเนาะ ผมก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอานะครับ หรือว่าเทียบกันนะ อันนี้จากการคำนวณตึ๊ดๆๆๆเพื่อนๆสามารถพอสไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูเนาะว่าวิธีการคำนวณเป็นยังไง สุดท้ายออกมานะครับ ผมใช้สัดส่วน ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบ กรัมเนาะ ก็จะออกมาเท่ากับว่า ในนม ในสมมุติว่าเราแทนน้ำหนึ่งร้อย กรัมเนี่ย เราจะต้องใช้นมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กรัมนะครับ หรือว่าเพิ่มไปอีก สิบ กรัมประมาณนี้ นะครับ แล้วสมมุติว่า โอเค วิปปิ้งครีมนะครับ วิธีการคำนวณคล้ายๆกัน แต่สัดส่วนของน้ำในวิปปิ้งครีมเนี่ยจะน้อยกว่า เพราะว่าในตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเขาจะมีปริมาณไขมันที่เยอะกว่านะครับ วิปปิ้งครีมนะครับจะมีปริมาณของน้ำอยู่นะครับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เวลาคำนวณนะครับก็ใช้สูตรเหมือนกันเทียบเหมือนกัน นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อยากจะเสริมให้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของไข่ไก่นะครับ สมมุติว่าสูตรนี้นะครับมี สูตรนี้ไม่มีไข่ไก่อยู่ แต่ว่าเราอยากเพิ่มไข่ไก่ เพื่อที่จะให้ขนมปังเรานุ่มแล้วก็ขึ้นฟูมากกว่าเดิมนะครับ เราก็จะมาดูว่าปริมาณไข่ไก่นะครับ ผมจะเทียบจากไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ จะมีปริมาณของน้ำประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าในสูตรเนี่ย ผมเพิ่มไข่ไก่ไป สองฟอง เท่ากับว่าผมจะต้องลดน้ำในสูตรลงประมาณ เจ็ดสิบ กรัม นะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองลดน้ำลงประมาณ สามสิบห้า กรัม อันนี้เป็นปริมาณคร่าวๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ เวลาที่เราทำขนมปังเนาะ มันไม่ใช่แค่ การชดเชยน้ำนะครับ มันยังมีเรื่องของความชื้นอุณหภูมิในแต่ละวันด้วยนะครับ แป้งเองก็มีผล นะครับว่าแป้งตัวนี้ดูดน้ำได้เยอะแป้งตัวนี้ดูดน้ำได้น้อยถ้าใส่โฮลวีตจะเป็นยังไงนะครับมันยังมีเรื่องของหลายๆปัจจัย แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุดนะครับเวลาที่ มีส่วนผสมแปลกๆหรือว่าไม่ค่อยไม่เคยใช้ ผมจะใส่ของเหลวแล้วยังเหลือไว้อยู่ประมาณห้าสิบกรัมเนาะเผื่อไว้ เวลาที่นวดส่วนผสมไปนะครับเราก็จะดูว่าส่วนผสมแห้งไปไหม พอเราใส่ยีสต์ใส่เกลือเสร็จนวดไปสักพักหนึ่งเข้ากันเสร็จจับส่วนผสมดูถ้าแห้งไปค่อยๆเพิ่มของเหลวไป นะครับแต่ถ้าแฉะไปเนี่ย จริงๆก็เพิ่มแป้งได้นะครับทีละหน่อยแต่ว่ามันก็จะ ค่อนข้างควบคุมยากนิดนึงเราเพิ่มของเหลวจะง่ายกว่า นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ